สวัสดีครับผมมาพบกับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับ วันนี้นะจะพามาดูกระบะเข้าใหม่นะครับ ที่ทุกคนหาอยู่นั่นเองนะ เป็น All New D-Max นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะ เครื่อง สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะ เด็ดๆแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะ สวยมากคันนี้ไปดูกันครับผมนะ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านสวยเดิมเลยนะ เป็นตัวยกสูงนะครับ Highlander นะ สีดำสวยเดิมนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดนะ ล้อแม็กต่างๆนะครับ บันไดข้างนะ สภาพสวยมากนะฮะ liner นี่ไม่มีรอยบรรทุกหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผม นี่ให้ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Z นะ นี่นะ ดูไฟท้ายนะครับ ดูโลโก้ต่างๆนะฮะ รถยกสูงนี่มันก็จะขับสนุกนะครับผม ขับสนุกแล้วก็ที่สำคัญนิ่มด้วยนะ ทัศนวิสัยก็ดีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงแล้วกันนะครับผม สำหรับ D-Max Highlander คันนี้นะฮะ ขอบอกว่าเดิมจริงๆนะ สวยเดิมมากๆเลยนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นนี่เลยครับผม ตัว Z นะจะมีแถบสีบอลนะ แถบสีบอลอย่างนี้นะครับผม สวยๆเลยนะ เบาะผ้าครับสีดำนะ ตัดกับสีเทานะฮะ สวยมากนะครับผม เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ ขับมันๆเลยนะครับผม แล้วก็วิทยุแอร์นะครับ ต่างๆก็จะอยู่ตรงคอนโซลกลางนี่ เรียกว่าสวยเดิมจริงๆนะครับผม อ่า สตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ คันนี้นะครับผม เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะนะครับผม เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับผม สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะฮะ ห้องเครื่องสวยเดิมนะ น็อตไม่ขยับนะครับ ไม่มีรอยแกะใดๆมาทั้งสิ้นนะ แผ่นเพจทุกอย่างยังเรียบกริบนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เดินนิ่งๆ เงียบๆนะ แล้วก็เครื่องแห้งสนิทนะครับผม สวยมากๆนะ ใครที่หาตัวนี้อยู่นะครับผม ราคาสุดพิเศษเลยนะ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับผม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผม ผ่อนเพียง แปดพันสามร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะ ผ่อนสบายๆนะครับผมเนี่ยให้ดูไฟด้านหน้ากันนิดนึงนะ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม กระจังหน้าทุกอย่างก็เป็น All New นะ แล้วก็จะมี Super แอล อี ดี มาให้ด้วยนะฮะ ให้ดูนิดนึง ตรงนี้คือ สตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะติดตลอดเวลานะ สนใจอยากได้แบบนี้นะครับ มาทดลองขับมาคุยรายละเอียดกันได้เลยที่ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะครับผม สนใจเข้ามาครับผม มา มาดูรถมาทดลองขับกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน รถบ้านสวยเดิมแบบนี้นะ อย่ารอช้านะครับผม ขอบคุณมากครับ